ลัลนา-ทรรศพร พร้อมเต็มสูบสู้หวดไทยแลนด์โอเพ่นบาย อีเอ รวงข้าว ลัลนาธาราฤดีวัย 19 ปีมือ 299 ของโลกจะพบกับพอลล่าบาโดซ่านักหวดสาวสวยจากสเปนอดีตมือ 2 ของโลกปัจจุบันเป็นมือ 100 ของโลกขณะที่ แต้ว ทัศพรนาคหล่อนักหวดสาวไทยวัย 22 ปีมือ 412 ของโลกจะพบกับยูเลียปูตินเซวามือ 64 ของโลกจากคาซัคสถานและมือวาง 7 ของรายการในรอบเมนดรอการแข่งขันเทนนิส WTA 250 รายการ Thailand Open 2024 Presented by E Thailand Open 2024 Presented by EA ชิงเงินรางวัลรวมสูงถึง 267,082 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณเกือบ 10 ล้านบาท ณ อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ประเภทหญิงเดี่ยวเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายผู้ชนะได้สิทธิ์เข้าสู่รอบเมนดรอคู่ที่น่าสนใจชโลเอปาเกนักเทนนิสจากฝรั่งเศสวัย 29 ปีมืออันดับ 147 โลกพบกับปันนาอัตวาดีจากฮังการีวัย 25 ปีมืออันดับ 162 โลกในปัจจุบันที่เคยขึ้นไปอยู่อันดับ 76 ของโลกเมื่อปี 2022 และผลการแข่งขันปรากฏว่าในแมตช์นี้เป็นชโลเอปาเกที่เล่นได้ดีเป็นฝ่ายเอาชนะได้ 2 เซตรวดด้วยสกอร์ 6-4 และ 6-4 ชโลเอปาเกควงรักเก็ตคู่ใจผ่านเข้าสู่รอบเมนดรอศึก Thailand Open 2024 Presented by EA ได้สำเร็จซึ่งจะเปิดฉากวันที่ 29 ม.ค.เป็นวันแรกในขณะที่อดีตมือ 76 ของโลกอย่างปันนาอัตวาดีอกหักตกรอบคัดเลือกรับเงินรางวัลปลอบใจ 2,140 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 76,000 บาทพร้อมคะแนนสะสมอันดับโลก 12 แต้มด้านผลการแข่งขันคู่อื่นๆมีดังนี้หญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเทลาเพรสตันออสเตรเลียชนะเอคาเทอร์นามาคาโรวาวาง 9 2-0 เซต 6-3 6-1 อาเรียเน่ฮาโตโนวาง 6 เนเธอร์แลนด์ชนะดาเรียเซวิลวาง 8 ออสเตรเลีย 2-0 เซต 7-5 6-3 อาลีนาคอนีวาวาง 11 ชนะอนาสตาเซียซาคาโรวา 2-0 เซต 6-2 6-3 ขณะที่ผลการจับสลากประกบคู่แข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวรอบเมนดรอ 32 คนจูหลินสาวจีนมือ 32 ของโลกแชมป์เก่าปี 2023 และเต็ง 2 จะประเดิมรอบแรกดวลกับนักเทนนิสที่ผ่านเข้ามาจากรอบคัดเลือกส่วนแม็กดาลีเนตจากโปแลนด์มือ 24 ของโลกเจ้าของแชมป์ปี 2020 และเป็นเต็ง 1 จะพบกับเดียนาชไนเดอร์มือ 92 ของโลกส่วนหวังซินอยู่มือ 36 ของโลกมือวาง 3 จะพบกับอิมินาเบกตัสมือ 89 ของโลกจากสหรัฐอเมริกาขณะที่ทัตยนามาเรียมือ 42 ของโลกและมือวาง 4 จะพบนักเทนนิสที่มาจากรอบคัดเลือกในส่วนนักเทนนิสสาวไทยที่ได้ไวลด์การ์ดหรือสิทธิพิเศษเข้าร่วมการแข่งขันรอบเมนดรอ รวงข้าว ลัลนาธาราฤดีวัย 19 ปีมือ 299 ของโลกจะพบกับพอลล่าบาโดซ่านักหวดสาวสวยจากสเปนอดีตมือ2ของโลกซึ่งปัจจุบันเป็นมือ 100 ของโลกขณะที่แต้ว ทัศพรนาคหล่อนักหวดสาวไทยวัย 22 ปีมือ 412 ของโลกจะพบกับยูเลียปูตินเซวามือ 64 ของโลกจากคาซัคสถานและมือวาง 7 ของรายการลันนากล่าวว่าตนพร้อมสำหรับการพบกับพอลล่าบาโดซ่าแล้วถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่จะได้เจอกับยอดนักหวดสาวรายนี้เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แข่งขันแบบนี้อีกหรือไม่และไม่ว่าสุดท้ายจะแพ้หรือชนะอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดและทำหน้าที่อย่างเต็มที่สำหรับสภาพอากาศและแดดที่ร้อนที่หัวหินตนไม่คิดว่าจะส่งผลกับนักหวดสเปนรายนี้นักเพราะเท่าที่ได้ดูการฝึกซ้อมได้เห็นแล้วว่าเจ้าตัวก็มีสภาพร่างกายและความฟิตที่ดีเลยทีเดียวขณะที่ทัศพรซึ่งจะลงเล่นรอบแรกกับยูเลียปูตินเซวาได้กล่าวว่าการพบกันครั้งนี้นับเป็นการเจอกับนักกีฬาที่มีอันดับโลกสูงสุดของตนเองตั้งแต่เทิร์นโปรมาอย่างไรก็ตามแม้ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ตนและโค้ชก็ศึกษาสไตล์การเล่นของนักกีฬารายนี้ไว้แล้วเพื่อแก้ทางและวางแผนรับมือนักกีฬาคาซัคสถานรายนี้แม้รูปร่างจะไม่สูงใหญ่แต่มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างดุดันและหลากหลายน่าจะต้องเจอความยากลำบากในการรับมืออย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามถึงตอนนี้ก็พร้อมแล้วทั้งร่างกายรวมถึงจิตใจและหวังว่าจะสามารถเล่นได้อย่างซ้อมและวางแผนเอาไว้ทัศพรกล่าว